ห้าเหรอ
จะต้องคนชั่งน้ำหนักขนาดนี้
เอาห้าเลยเหรอหกหก
บ้าคุณสอนปวด
ขนาดเราอยู่กันเรายังไม่เคยกินกันเลยหกขวด
หมุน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 แล้วหมุนแล้ว เดี๋ยวปากมันก็เห็นจะชั่งน้ำหนักอีก
ขนาดไม่ได้ออกขนาดไม่ได้บอกว่าจะชั่งน้ำหนักเดินไปชั่งอยู่ดีแบบลงมาเฉยเลยอะ
จะจะมีเวลาชั่ง เช้า เช้ากับก่อนนอน จะชั่งบ่อยมาก
อะ
อืม
อะไรเฟรม เช็ดปากด้วย
เอาทิชชู่ให้บักลาเนี่ย ก็ไว้แล้ว
เฟม เฟมพูดมานะเฟม
เคี้ยวลิ้นตัวเอง
อุ้ย ได้เป็นที
ว่าแม่
โอ้ยน้ำให้หนูของตุ๊กตา
มา
เอา เอาป้องกันกัน วิไทยก็กล้ากินน้ำเขาอ่ะ มันหนันเขากินยังสิเด้ เขาไปไหน
จะอมได้ดิ
เออเขาอมขวดได้ไหมหัน
หนาวอ่ะ
ตัวก็กล้ากินน้ำเขาอ่ะ
โวนพี่เจมา
อะไร
นี่คือตาสมตาหวานเถอะยิกตาจะบาดเลย
เออ เห็นเนี่ยเห็นนี่อย่างอ่ะจอยเมื่อกี้อ่ะ ตอนท้ายนวดจอยอ่ะ ทำหน้าหื่นมาก
อ๋อ
โอ้ยก็เวอร์ไปเวอร์ไป
หึงเหรอ
นี่เหรอพี่เหรอ
ขอที่ช่วย
ฮะ ฮะนวดไปอย่างงี้
ขอที่ช่วยนะ
ยังไงนะยังไงนะ
เดี๋ยวไว้ใจ
เอาใหม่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 ไม่เห็น
ไม่ธรรมดา เข้าใจได้อย่างนี้นะ
เจ้าส่วนไหน
อย่างนี้อย่างนี้
เจ้าส่วนไหนขาน่องคอ
นี่เอาตรงนี้อร่อย
<laughs>
ตรงนี้อร่อย
หน้าท้อง แสบเลย
มันต้องใส่หน้า
เอาไม่ทำการลิ้นของสิ
เออ
ไม่เรียนทั้งด้วย
เลียดเนี่ย
เอออะไรลิ้นวะอะไรอะไรมั้ย
เออว้าว
เมื่อ
เลียดที่สุดก็ใช่ยังนะ
อะไรอะไรมา
เฮีย
โอ้เตา
นี่นี่เลือดนี่นี่อ่ะ
เอาไป
เฮียเอา
น่าดอกเยอะเลยพี่
ไม่ได้
Tao หนาว Tao หนาว
ไม่ได้ของอีเนี่ย
ใช่โอ้ Tao หนาว
รักพี่หน่อยใช่ไหมครับ พูดถึงการกินครับ
โอ้ คุณแร่ ของกินมันเยอะมากอ่ะ
อุ้ยน่าจะใส่ถ้วยนี้
รักพี่นะ
แล้วทำให้รอเล่นนะ
นี่เราจานไปวาง
โอนตีเอ้ยโกโก้
อาหารเรียบร้อย
วียี่สิบสามครับ Tao ครับ
พี่เป็นคนล้างเลยอ่ะ
อยากกินไหม
พี่เป็นคนล้างเลย
ไม่เห็น ไม่อะไรนะ
อิ่มอ่ะ
ไมโครโฟน
เขาเวลาเขาขายลำไยเขาช่างเป็นอะไร
เขาจะไม่ได้กินข้าวเย็น
เป็นเข่ง
คุณได้ขายไม่ถึงเลย
เป็นลิตร
ไทยสตอกีคารา
ไปละ
ไมลิตร
กินไอติมปะ
ไทยสตอกีคารา
ใช่นะแต่โต๊ะขี้ขดา
มันต้องใช้ช่องฟิต
อันนี้มัน
ไม่รู้ใครเอามาแช่ไม่รู้
นะมันลงเตะมัน
มันไม่ต้องแช่ช่องฟิตนะ
หรอ
อร่อยจะตาย กินที
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งเอ้ยสิวขึ้น
แช่ก็ได้
แซ่บวะเนี่ย
อ๋อถึงว่าเปิดหน้าผาก
อืมอร่อยมาก
เชื่อ Tao ใส่ที่คาดผมเลยเหรอ
แสบลิ้น
เปิดหน้าผากก็โดนหน้าผากดิผม
ก็มึงยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรสักคำเลยร้อนตัวอีกแล้ว
ก็กินไปดิ ไม่มีใครกล้าว่า
ทางนี้มันว่าทรมานสำคัญก่อน
ว่าไหม
ไม่
แปรงฟันกัน
พ่อบอกว่าอย่าหวงของกิน เป็นลูกป้าห้ามหวงของกิน
เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ
เป็นตายานเป็นตาเฟรม
เฟ ม อี เฟมเฮียยุตักเมื่อวานนี่
เฟรมจะเขาเหยียบจะเขายังไปเนาะโอ้ยมัน
อียุพื้นเลย
สู
ทุเรศร้าย โอ้ย
อ้าว
ผมเป็นคนประหยัด
หายไหนหมดอ่ะ
กิ่งลงไปข้างหลังหมดแล้ว กิ่งลงไปกองกันที่ข้างหลัง
เว้ย เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ยไม่อยู่ได้ยังไงลูก
เธอได้สอนให้รู้ว่า
กล้องครับ แกมาทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
อืม
ใครวะ
โอ้ นึกว่าจะได้กินแล้วยังไม่ได้กินเลย
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ไม่หมดแล้วอิ่มแล้ว
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่ต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่ง โอ้โอ้
เมื่อกับวันนี้ไหนกินเยอะกว่ากันอ่ะ
เรียบร้อย
ฮะ
เมื่อวานกับวันนี้
เมื่อวาน
นี่เหรอ สองมือนะ
เมื่อวานกินเยอะ
เรียบร้อยแล้วเฟรมเอ้ย
เมื่อวาน
สองมือ
พี่
เมื่อวานเยอะกว่า
มันกองได้ไงอะพี่
เมื่อวานเมื่อเช้าหนักมาก มาก
นี่หนักพอๆกันนะคะเย็น ไอ้เช้ากลางวัน
เฟรมเวลาพี่หน่อย น้ำเปล่า เดี๋ยวอีกชิ้น
หึ
เช้าของหวานครึ่งถ้วยหนึ่งของหวาน
ชิ้นนึงอยู่ไหนวะ
อันนี้แบนๆอัน อ๋อ
เบาๆไม่เป็นไรหรอก กินไม่จอยก็ไม่ได้กินข้าว
ล้างน้ำนี่ใช่ไหมพี่
เอ้า
เย็น
มันหายไปไหนชิ้นหนึ่ง
อร่อยอันเนี้ยคุณยังไม่รู้
พอไม่กินข้าวเย็นแล้วหน้าท้องมันจะแบนอัตโนมัติ
แล้วกลางคืนก็ร้อง
ให้ฉันฉัน
มาได้ยินปะ
อย่าล้างค่อมนั่งนั่งตรง
นั่งดูอยู่ร้องมาก
นี่ไงพี่เป็น มา
เธอเปิดม่านรู้สึกดีกว่าเยอะเลยอะ
มันหล่นได้ไงวะ
ไม่แสบตา
ปั๊บปะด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 ะปั๊บปะ
อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆเพลงมันอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยนึงอ่ะ
โอ้ยแสบตา
ใส่แว่นตาดำพี่ไทยดิ
พี่ก็ใส่อยู่
ล่างเลยล่าง
ล่างโอ้ยเก็บแล้วพี่ ล่างเลยขนาดนั้น
แสงมันเข้าแสงมันเข้า
เหรอ ลงมาได้ไงวะ
ไม่ดีเหรอ
กล้องถ้าแสงเข้ามากๆมัน
ลงไปได้ไง เฮ้ยเราน่าจะเปิดม่านกินอะไรวะ
ดีแล้วเขาจะได้ไม่เห็นเราพังตัว
เฮ้ย
เฮ้ย